การระบายความทุกข์ ความรู้สึกที่ไม่ดีของคุณให้คนอื่นฟัง หรือระบายบนสื่อครูอยากจะบอกแบบนี้นะ การที่คุณไประบายให้คนอื่นฟัง เป็นการตอกย้ำในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ดี ในสิ่งที่คุณทุกข์ การที่คุณไประบายบนสื่อโซเชียลก็เช่นเดียวกัน เป็นการแสดงออกว่านะคะ คุณเป็นคนเช่นไร ฉะนั้นวิธีการนะคะ เวลาที่เราทุกข์หรือรู้สึกไม่ดีมากๆ หรือแย่มากๆนะคะ สิ่งที่เราทำได้กลับมาที่ตัวเอง หายใจเข้าออกลึกๆ ไปทำในสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก นี่คือทางออก ไม่ใช่ระบาย ไปอธิบายให้คนนู้นคนนี้ฟัง ยิ่งคุณระบาย คุณก็ยิ่งตอกย้ำ คุณยิ่งเจ็บค่ะ หยุดระบายนะคะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ กลับมาอยู่ที่ตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี